ไม้ที่เราจะปัก2อัน
ทำ ตามแนวเมื่อกี้ใช่ไหม
ปักแนวเมื่อกี้เข้าไปใกล้ไปตามแนวที่ไม้วางไว้
ค่ะ
มันก็จะเห็นชัดไปลูก ก่อนปลูกก็ถ้ามีปุ๋ยหมักก็ลองด้วยปุ๋ยหมัก ถ้าไม่มีอะไรสักอย่างก็อย่างน้อยก็ต้องเป็นดินให้เพียวๆดินอย่างนี้เลย
เดียวเลย
วางแนบไปเลย
วางแนบไปเลย
สมมุติเอาถุงออกแล้วนะครับ
ค่ะ
ถุงออกปุ๊บ เราก็ ให้รับปลูก ขยังข้างบนลงก่อน
อืม
ย่างข้างบนลงก่อน เสร็จแล้วก็ ด้านล่างขึ้น
อันนี้คือเอาถุงสมมติว่าเอาถุงออกแล้ว
สมมติเอาถุงออกแล้วนะครับ ครับ มันจะเอียงอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้เท้าเหยียบลงมา ทบแล้วเท้าเหยียบทบแล้วเท้าเหยียบ ขึ้นมา นี่
เราจะเอาห้องใส่เลยเหรอ
ใส่เลยครับใส่เลยครับบอกใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวชันอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราควรไล่ปลูกตั้งแต่อันนู้นหรือว่าไล่จากข้างล่าง
บนลงมาข้างล่างครับ
บนลงมาข้างล่าง
บนลงล่าง ปลูกด้านบนลงมาด้านล่าง
เนี่ย แล้วว่ามาเยี่ยมมา
ส่วนในไม้ผล ก็ประมาณถ้าต้นเล็กก็ประมาณ1
ตอนนี้คือเยอะขนาดเลย
เมตรเมตรครึ่ง2 เมตร
ไม่เยอะ
ถ้าเป็นไม้ผลนะ
ไม่เยอะก็ที่เยอะ
จะปลูกรอบกลมๆคือที่ผมปลูกไว้ตรงมะนาวน่ะ
ที่ทำไม่มาก็มาทำ นะ
แล้วปลูกแบบ
จะทำเป็น ครึ่งเลยจะ
แนวตั้งเลยตั้งถุงเลย
ครับ ตั้งถุงเลย
ที่บ้านแม่สอนเรื่องการพูดมา
จะเป็นลูกครึ่งวงกลมหรือจะแทรกในแปลงไม้ผลเป็นแถวเดียวแถวคู่
เครียดแบบนี้แต่ทำไมไม่ เรียนก็ยิ่งแรง
ได้หมด
ยิ่ง เบอร์มาก
ซึ่งใน เนี่ยผมถ่ายไว้จะดี
ในซีดี
ในนะฮะ
ฟ้า
มีเท่าไหร่ เทคนิคอื่นๆก็ไม่มีเทคนิคอื่นก็คือมาเรื่องของที่บอกละ ฟันหล่อนั่นแหละ พวกตชดจะ พระเทพจะตัดตลอดเลยเพราะว่าแฝกพอ1 ปีมันต้องตายต้นแม่ต้องตายใน1 ปีเนี่ย1 ปีก็จะตายของผมก็มีอยู่ที่1 ปีนะครับ
ไม่
ไปถ่ายมันได้
อืม
แม่เป็นกออยู่ใหญ่เลยกอขนาดนี้ ตรงกลางนี่ตายหมด
ทีเดียว
จะมีแต่ด้านข้าง
มีเมื่อวานเหรอ
เราต้องตัดชิดดิน แล้วให้มัน ต้นด้านข้างขยโยขยับมาที่เดิม ถ้าต้นแม่อย่างนั้นต้นแม่มันก็จะคงอยู่
อืม
มันชิดไม่ได้ ชิดยาก
แต่ในส่วนนั้นคือการดูแล
ครับ
เยอะเลย
โอเค
นี่เลย
อันนี้คือแบบอันนี้
ไม่สุดยอดนะ
ก่อนอันนี้คือแบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่ง
อนุรักษ์ดินและน้ำอันนู้น
เดินแบบที่สองควบคุมร่องน้ำ การกระจายของน้ำ แบบที่สามก็แบบรอบขอบสระก็คล้ายๆวิธีนี้แหละแต่ห่างจากขอบสระไปประมาณ50 เซน จากแถวน้ำล้นนะจากแถวที่มันน้ำขึ้นสูงสุด
ข้าว 3,000 5,000ค่ากิน
สมมติสูงสุดอันนั้นก็เป็นขอบบ่อเรา
2,000 สูสีข้าวกิน
ตั้งแต่เขายังสวย
ปลูกออกจากขอบบ่อเนี่ย50 เซน
สีข้าวแล้วแหละ
รอบขอบบ่อ
ข้าววันละ5 บาท
สระเราจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ
ขอบบ่อ
ครับ
ไอ้พวกไอ้หมูอะข้าวมื้อ
อร่อย
ถ้าบ่อมันลึก
5 บาท
อร่อย
สมมติบ่ออย่างนั้น ก็ห่างจากขอบบ่อ
ผักกำหนึ่งไข่ฟองหนึ่ง
50
นี่นะคะ
ครับ50
ไหนเขา
50
50 เซน
ครับ10 เซน
ข้าวสวยข้าวมันไก่
ถ้าจะปลูก2แถวก็ห่างไปอีก 20จากแถวแรก
อร่อย หมูทอดอร่อย
แถวที่สองนี่ 20 เซน
ให้สองอาจจะ 20ครับ
แต่ปลูกเป็นแนวตรง
แต่แนวตรงไปเลยนะก็
ตามขอบบ่อ
ครับ
ตอนแรกกลัวเลยที่จะเยอะไง
นี่อาจจะแถวเดียวก็ได้2 แถวก็ได้แล้วแต่บ่อแล้วถ้าบ่อ
น้ำป่าไม่มีอะไรด่า
ใหญ่ๆเนี่ยน่าจะทำ 2-3แถว แต่ถ้าบ่อเล็กเนี่ยก็ทำแค่
ใส่ยังใส่น้ำมันแล้วกูขึ้นสูงเลย
แถวเดียว
1 เมตรเราจะปลูกได้กี่
อยากกินข้าวซอยร้านปลานั่นน่ะ
ต้นนะคะ
1 เมตรถ้าเป็นถุงนี่
ไปเหรอ
มึงกินแล้ว
10 ถุงต่อเมตร 10ต้น
มันไปอีกไม่ไกลไหม
อืม
ถ้าเป็นรากเปยแบบที่เราขุดออกมาก็ 20 ต้น
น้ำ มาไอ้เหี้ย
ต่อเมตร
มันไปอีกไม่ไกลไหมไง
อืม
20 ต้นต่อเมตร
ก็ชั่วโมงนึงอะถึงปากทางอะชั่วโมงนึงขึ้นข้างบน
อันนี้ปลูกแบบ
ครับ
ตั้งไปเลย
ชั่วโมงถึง
ไกลแล้วซื้อขาเลยออกจากบ้าน
ส่วนที่3 ก็ รอบไม้ผล
เราไม่ขาด
นั้นก็แล้วแต่ทรงพุ่ม
จริงเหรอ
ถ้าต้นเล็กเราก็ประมาณเมตร
เที่ยงเลย
ทำงาน
เมตรที่ต้องขยายออกมาหน่อยนะ
แม่มาเลย
ทรงพุ่มหมายถึงว่าปลูกออก
รอบทรงพุ่ม
เออเรียกชื่อกูดีๆได้ด้วย
ครับรอบทรงพุ่ม ส่วนมากแล้วก็จะประมาณถ้า
เรียกหมูเข้าห้อง
ต้นไม่โตก็2 เมตรอะ
หมายถึงห่างจากโคน
เล่นดีๆ
ห่างจากคนต้นนะ2
ต้นมาสัก
เมตร
พ่อจะเตะแม่งเลย
แต่ถ้ามันโตมาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะน่าจะรอบทรงพุ่ม
ยัง ไม่หมด ยังไม่ดี ยังไม่พอใจใจ
ต้นไม้ 7-8 ปี 10 ปีเงี้ย
เกิดเหี้ยเลย
เหี้ย
ถ้าสมมติอันนี้เป็นทรงพุ่มใหญ่มันต้องปลูกตรงนี้เลย
ทรงพุ่มมันก็ตรงนี้แหละ ครับ
ให้โดนแดด
เอาเนี่ยชอบ
ครับให้โดนแดดเนี้ยตรงเนี้ย เราก็คำนวณดู นะ ตรงโน้นโน้น อ้อมไปด้านโน้นคือให้หงายรับกับน้ำ
เป็นทรง หงายแล้ว
หงายรับกับน้ำ
รวม
เวลาฝนตกเห็นหรือเปล่าครับ
มาใส่ไปก่อน
เนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่ปลูกด้านบนนะอย่างเงี้ย
ตัวก็คือ
ถ้าต้นน้อยนะเราจะปลูกด้านล่างนี่แหละนะหงายลงนี้
อืม คือพอน้ำมันเทลง
ครับให้เทลงมาตรงนี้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  มาถึงตรงนี้ อาจจะแค่ครึ่งวงกลม
เหมือนปลูกครึ่งวงกลมแต่แบบเป็นตัวยู
ครึ่งวงกลมครับ แต่ตัวยู หงายรับน้ำไว้ ถ้าสระใหญ่ก็ประมาณ50ออกมา50
50 เซน
50 เซน เมตรอะ รอบอีกหน่อยนึง นี่เป็นสระเล็ก
แล้วเรานับยังไงมันคือ น้ำพอดีบ่ออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
ห่างออกไป
ครับ อันนี้
50 เซน
ถ้าน้ำเต็มบ่อจริงๆอันนี้มันไม่แน่นอนนะครับเนี่ย
อืม
ถ้าหน้าถ้าฤดูฝนจริงมันขึ้นมาข้างบนนู่น ถ้าน้ำปล่อยจากมันจะไหลจากตรงนี้มา
อืม
จากแปดเก้าแล้วถ้าได้ออกแล้วนะฮะจะไหลตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนี่เลย คือเปิดตรงนี้ ขอบสระนี่ไม่มีปัญหาผมว่ามันแล้วแต่สระมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพียงแต่เราปลูกให้ออกจากขอบสระมา50 เซนนั่นเอง สมมติขอบมันอยู่นั่นนะ เมื่อก่อนดินไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะปลูกห่างจากขอบสระมาขอบมา50 เซนก็ปลูก50 เซน50 เซน ก็ออกขอบสระแบบเนี้ยมันจะเป็นรูปวงกลมรูปตัวรีอะไรก็ได้
50 เซนในแนวราบ
ครับครับในแนวราบปล่อยทิ้งง่ายไม่ดูแล
จริงๆมันก็เขาเรียกอะไรอ่อนแอเหมือนกันนะ
แอร์เหมือนกันครับแอร์เหมือนกัน ไม่ดูแลมันก็ตายเหมือนกัน
อืม
พอแถวที่สี่นั้นไม่มีแล้วป่ะ เนี่ยตายเลยเนี่ย เมื่อตายปุ๊บต้นแม่มันยังอยู่เนี่ย มันไม่ออกมันก็ไม่สามารถที่จะแตกออกไปได้ข้างได้
แล้วก็เรียกฟันหลอ
ครับจะเป็นฟันหลอเราต้องตัดชิดดินเลย หรืออย่างนั้นก็ประมาณสัก5 เซน ฝ่ามือแค่นี้
ค่ะ
ตัดชิดเพื่อมันจะได้แตกออก เราใส่ปุ๋ยอะไรก็ง่าย
อืมอันนี้คือ ใน
ครับ
ระยะที่สี่คือเรื่องของการดูแลละ
การดูแลครับระยะที่4ละ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เราต้องปลูกแซมไหมคะ
ส่วนมากเขาต้องปลูกแซม
อืม
ถ้าตายไปเงี้ยต้องปลูกหาต้นอะไรมาซ่อม
ปลูกตรงไหนคะปลูกตรงที่มันตายหรือปลูก
เนี่ยนี่แหละนะนี่เลยเนี่ยตายนี้ก็ปลูกซ่อมไปอยู่ตรงกลางก็ใช้เสียม
อืม
ขุดลงไปก็ปลูกลงไป
อืมแต่ว่าเราดึงไอ้ต้นที่ตายมาก่อนแล้วก็ปลูก
ครับ ดึงต้นที่ตายออกมาก่อน
แซม
ถึงปลูกแซม นะครับ
เนี่ยยาแฝก
ถอนใบยักษ์แต่ถอนที่มันตายไปเนี่ย ก็จะได้ปลูกซ่อมเห็นป่ะ
อืม
มันล้อ
มีภาพกำลังถอนพอดีเลย
ก็ประมาณเมตรครึ่ง
ห่างจากโคนต้น
ห่างจาก ต้นเป็นต้นไป แต่ถ้ามันโตขึ้นมามันก็เป็นปัญหาเหมือนกันถ้าทรงพุ่มมันนะทรงพุ่มมันถึงนะหญ้าแฝกก็สามารถที่จะมาแย่งน้ำแย่งอาหาร
การปลูกแฝกในพื้นที่ลาดชัน ให้ปลูกแฝกเป็นแถวขวางความลาดชัน วิธีนี้ ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน เป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปลูกแฝกในพื้นที่ราบ ให้ปลูกแฝกเป็นแถวขนานไปกับแนวปลูกพืช หรือปลูกเป็นแนวรั้วรอบแปลงแบบวงกลมรอบโคนต้น หรือแบบครึ่งวงกลม เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินในแปลงไม้ผล การปลูกแฝกในพื้นที่สระหรืออ่างเก็บน้ำเพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศของแหล่งน้ำให้ปลูกแฝกเป็นแนวยาวรอบขอบสระหรืออ่างเก็บน้ำ เพื่อป้องกันแหล่งน้ำตื้นเขินจากตะกอนดิน ที่ถูกน้ำฝนชะล้างไหลลงสู่แหล่งน้ำ เป็นการรักษาคุณภาพน้ำได้อีกทางหนึ่ง
การปลูกหญ้าแฝกบนพื้นที่ภูเขา ให้ปลูกตามแนวขวางของความลาดเท และในร่องน้ำของภูเขา เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน และเพื่อช่วยเก็บความชื้นในดินไว้ด้วย การปลูกหญ้าแฝกบนพื้นที่ราบ ให้ดำเนินการปลูกในลักษณะต่างๆ คือ ปลูกหญ้าแฝกโดยรอบแปลงเพาะปลูกในแต่ละแปลง แปลงละ1หรือ2แถว สำหรับแปลงพืชไร่ ให้ปลูกเป็นแถวสลับกับแถวพืชไร่